ช่วงเจแบบนี้นะคะ ใครรู้สึกว่าร่างกายไม่สดชื่นเลยเนี่ยอาจจะเป็นไปได้ว่าเราขาดวิตามินสำคัญอยู่นะคะ ลองเช็คดูซิว่าขาดอะไรหนึ่งก็คือ บี สิบสอง ที่มักจะพบในไข่เนื้อหรือผลิตภัณฑ์จากนม ซึ่งผลของการขาดวิตามิน บี สิบสอง นะคะ คือเราเนี่ยจะเหนื่อยล้าได้ง่าย หรือว่ามีภาวะโลหิตจาง และใครที่ไม่ได้กินเจนะ แต่มีอาการแบบนี้เนี่ยก็เป็นไปได้เหมือนกันค่ะว่าเราขาดวิตามิน บี สิบสอง นี่แหละ ซึ่งกินเจแบบนี้นะคะ ถ้าจะได้รับจากอาหารเนี่ยมันคือ nutritional yeast ที่จะมีวิตามิน บี สิบสอง เยอะมากค่ะ โดยมากเขาก็จะไปผสมกับสลัดรสชาติของเขาจะคล้ายๆกับชีส แต่ถ้าส่วนตัวเนี่ยซิก็ใช้เป็นอาหารเสริมวิตามิน B complex ไปเลย อันที่ สอง คือธาตุเหล็กที่มักจะได้จากผักใบเขียวๆแบบนี้ที่อาหารเจเนี่ยเราไม่ค่อยเจอ หรือถ้าอย่างซิก็จะเสริมด้วยมอริงกาค่ะ จะผสมไปกับโปรตีนที่ทานอยู่ประจำ และตามงานวิจัยเนี่ยมอรินกาไม่ใช่มีแค่ธาตุเหล็กที่สูงมากกว่าผักขมถึง ยี่สิบห้า เท่านะคะ มีโพแทสเซียม มีแคลเซียม วิตามิน A วิตามิน C คือเรียกว่าอุดมไปด้วยสารอาหารเลย และใช่ค่ะว่าอย่างที่ สาม เรามักจะขาดกันมากๆเลยนั่นก็คือโปรตีนใช่ไหมทุกคน เปรียบเทียบโปรตีนตามความสามารถของการดูดซึมของร่างกายนะคะ เราจะเห็นได้ว่าโปรตีนจากถั่วเหลืองเนี่ยคือ on the top เลยค่ะ หมายถึงว่าร่างกายของเราเนี่ยดูดซึมได้ดีที่สุดรองลงมาก็คือโปรตีนจากถั่วลันเตา และสังเกตว่าโปรตีนจากข้าวเนี่ยจริงๆแล้วร่างกายของเราดูดซึมได้ไม่ดีนะ และที่น่าสนใจนั่นก็คือถั่วลูกไก่เนี่ยร่างกายของเราสามารถดูดซึมนำไปใช้ได้ดีมากๆ ซึ่งด้วยความที่ซิดเป็นคนที่ทำอาหารเก่งมากๆนะคะ วิธีที่ซิดใช้ก็คือใช้เป็นแป้งถั่วลูกไก่แบบนี้นะคะ ผสมกับแป้งสำเร็จรูปที่เป็นแป้งแพนเค้กชนิดดีที่ได้มาจากประเทศอินเดีย หน้าตาออกมาจะเป็นแบบนี้ หน้าตาอาจจะไม่ได้สวยกลมเท่าไหร่นะคะ แต่ต้องบอกเลยว่าโปรตีนสูงและกลิ่นหอมสมุนไพรมากๆ อร่อย เวลาที่เราเลือกโปรตีนนะคะสำคัญมากว่าโปรตีนนั้นควรจะเป็นโปรตีน isolate เพื่อให้เราได้รับโปรตีนเต็มๆนะคะ ถ้าเป็นแค่ pea protein อย่างเดียวเนี่ยอาจจะมีคาร์โบไฮเดรตอยู่สูง หรือเป็น pea powder เอามาแค่ผงผักเลยก็เป็นได้ ลองเช็คดูนะคะว่าเราขาดอะไรแล้วมาเรียนรู้เพิ่มเติมด้วยกันกับวิทยาศาสตร์ร่างกาย